สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมด้วยนะตอนนี้มีกับผมพีเอฟนะใช่กันซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ไม่ใช่ว่า Geometry Dash นะ Geometry Dash อะไรซึ่งตอนนี้ผมจะมาโชว์เทพกันนะ เออโอเค ปรับไมค์ละกลัวมันไม่ได้ยินเสียงอันนี้ผมถอดถอดเสื้อเล่นเกมนะ จริงๆผมใส่ชุดนอนด้วยแหละ แต่คือ การจะใส่อะไรขี้เกียจไงไม่ได้ถอดแก้ผ้า จะโดนแบนไม่ใน YouTube ผมจะมาเล่นด่านสุดท้ายโชว์ให้ดูนะว่ามันยากแค่ไหนนะเนี่ยผมเล่นผ่านง่ายๆเลยนะแต่บางครั้งบางครั้งนี่ผมเล่นผ่านง่ายเฉยแต่ผมเก็บเหรียญไปด้วยดีกว่าเกมเนี้ยผมเล่นมาสามเดือนไม่ก็สองเดือนกว่า ผมก็เลยฝึกด่านด่านสุดท้ายไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ไอไอไอตัวนี้มา เกมนี้โคตรง่ายนะถ้าฝึกเยอะแรกๆมันยากใช่ปะแต่หลังๆมันง่ายไป Finger Dash อัดโอเค <coughs> นี่เล่นโชว์เก็บเหรียญไปด้วยหนีไปไง โอ้โห เก็บเหรียญไปด้วยดิ ชิบหายละเกมมันแหลกอะตายบอกว่าเสี่ยวไปนี่นะอยู่ที่สองเกมแล้วนะเก็บเหรียญไม่ครบบายโอ้อะไรวะเก็บเหรียญไม่ได้โอ้โอ้โหผ่าแล้วเนี่ยโอ้โหมันง่ายขนาดเนี้ยผมใช้สูตรวิทยาศาสตร์นะสารละลายอยู่หนึ่งร้อยกรัมเซนติเมตรทุยอะไรนะนั่นแหละสูตรนะนี่ผมจะเปลี่ยนไปเลยปัดทิ้งแม่งเลยผมว่าปิดเน็ตด้วยแหละผมไม่อยากให้เกมนี้มีโฆษณาเกมนี้ไม่มีโฆษณาโคตรบ่อยเลยมันเล่นแบบไม่มีเน็ตได้นี่ซับซีโร่นะ <coughs> ผมจะมาเล่นด่านแรกให้นะ ด่านต่อไปด่านด่านที่สองผมขอ ไม่เปิดเพลงนะ หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าเพลงที่สองมันมีลิขสิทธิ์ ถามว่า ท้ากล้าเปิดไหมผมบอกไม่กล้า แต่สิ่งที่กล้าคือ ชูไง ชูมูระดับเทพ นี่เป็นไง มันก็ง่ายเนาะเกมไอ้ด่านเนี้ย ขนาดขนาดเพื่อนผมยังเป็นมือใหม่เล่นยังเล่นผ่านเลยผ่านกว่าด่านแรกด่านสตูดิสตูดิโอแมนเนจอะ คิดดูดิโคตรตึงเลยเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนในโรงเรียนนะแต่ตอนนี้ปิดเทอมแล้วนี่หว่า เฮ้ย ลูกบาศก์ มีสารละลายอยู่หนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตร มีน้ำตาลละลายอยู่ห้ากรัมนะ ผมใช้สูตรวิทยาศาสตร์หมดเลยนะสูตรเอ่อ สูตรเรื่องเคมีชีวะเอ่อสูตรอะไรวะ ฟิสิกส์ผมก็ใช้ด้วยนะ A เท่ากับ B ลบส่วน P เนี่ย เก็บเหรียญมาด้วยไงเห็นปะ เหรียญอันที่สอง โอ้โหเนี่ยเป็นไง ง่ายอยู่เนาะ ตรงนี้ น่าจะผ่านอยู่ continue โอ้ โอ้ สาเล่นมาตั้งนานนี่แพ้ได้ไงเนี่ย เพราะไอเหรียญไอเหรียญอันที่สามเนี่ยมันเก็บยากชิบหายเลยผมไม่เก็บเหรียญอันที่สามมันเก็บยากเว้ย ใช้สูตรต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่ที่ไม่ใช่ละ โอเคผ่านระดับที่หนึ่งอ่ะ อันนี้เป็นด่าน Sub-Zero อ่ะอันนี้เป็นโหมด Sub-Zero มามาดูด่านที่สองด่านแป๊บนึงอ่ะผมตั้งค่าอะไรผม ตั้งตั้งค่าปิดเพลงอ่ะหลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์นะ ตอนแรกผมก็เคยปิดเพลงกันแหละ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเพลงอ่ะ เหรียญมันซ่อนอยู่ตรงนี้ละ ล่วงมาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย รับ มันจะเป็นชื่อของผู้พัฒนาเกมมันชื่อว่า อาร์ ยู บี นั่นแหละ รับ นั่นแหละ ซิงซิงสแปมสแปมเอ้ยกดรัวๆไม่ใช่ละหนี นี่ เวลาไม่มีเสียงเพลงมันจะอันนี้หนีเก็บกุญแจด้วยโอ้โห เดี๋ยวไปเผลอเดี๋ยวไปเก็บกุญแจโดนอยู่ ซิงซิงหนีเป็นไง โอ้โห ตรงนี้ค่อยๆใจเย็นๆอย่ารีบอย่าลุ้นจิงชิง ชิบหายละ เกือบตายแล้ว ง่ายจังวะ ซิงซิงซิงหนีไปไง แรงปืนห้าสิบสาม อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสโคตรร้อน วัดเราจะมา แก้ไขเรื่องอุณหภูมิ ไม่แก้ไขอะไรตอนนี้วะ อะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่จะตั้งค่าเพลง เพลงสุดท้าย โอ้โหด่าดิ กูไม่รอดแล้ว ขนาดด่าน Finger Finger Dash ก็ยังไม่ไม่ค่อยจะรอดแล้วล่ะ สู้ๆนะไอเสือ เพลงแม่งมันด้วยเวย ผมเคยเอามาทำประกอบประกอบแอนิเมชันอยู่แอนิเมชันเรื่องแบบ ความอพยพความอัปรีอะไรสักอย่างในของประเทศไทยอะเป็นแอนิเมชัน Country Boy มีเสมือนแบบเด็กชอบอวยชาติไปอะเฮ้ยกดดิเออกดไปติด ไอเหรียญด้านสองนะมันเก็บยากชิบหายเลย ตรงนี้แม่งน่าจะตายอะ สงสัยจะ รอดอยู่แหละ รอดอยู่ เหรียญที่สองไม่ได้เก็บเลยเหรียญที่สามอยู่ตรงนี้แหละ เพลงสุด epic ตรงนี้ โอ้โห จะชนะแล้วเนี่ย โอ้โหผ่านได้ไงวะโอ้โห โอเคแค่นี้นะถ้าใครชอบอยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยแหละ อันนี้แค่มาโชว์อันนี้มาโชว์แบบโชว์แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ โชว์แบบความสามารถเฉยๆนะว่าของผมเนี่ยมัน เล่นได้ชนะชนะแค่ไหนส่วนด่าน Dead Dead Unlock เหรอ Dead Lock อันนั้น Dead Lock นี่ผมไม่ค่อยผ่านนะ แต่ตัวละครที่ผมได้มานี่ ผมแค่ใช้อะอะไรวะ ใช้ใช้บั๊กอะไรสักอย่างอะ อืม มันเป็นบั๊กอะไรอะที่มันหลุดเกี่ยวกับแบบเกี่ยวกับเกมการดำเนินอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยได้แบลดมันก็เลยได้ปลดล็อกอันนี้มานะโอเคเสียเวลาว่ะไป